สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ข้างบ้านก่อนนะคะ วันนี้เราเดินมาดูข้างบ้านแล้วเราก็มาเจอแหนแดงที่เราเลี้ยงเอาไว้อยู่นะคะ วันนี้เราจะมาช้อนแหนแดงให้ปลาดุก เนี่ยค่ะ เนี่ย เราเอาแหนแดงนี้ไปเลี้ยงปลาดุก ไปปล่อยในนา แหนแดงมีประโยชน์มากมาย แหนแดงเวลาเราไปปล่อยในนาข้าว มันจะปล่อยไนโตรเจนลงไปในนาข้าวให้เรานะคะทำให้เราไม่ต้องไปเติมปุ๋ยในนาข้าว ประโยชน์ของแหนแดงมากมาย เลี้ยงสัตว์เอาไปตากแห้ง ตากแห้งไว้ผสมกับขี้วัว ไว้ปลูกต้นไม้ เวลาเราทำผักทำไม้ในกระถาง เราก็เอาไปผสมกับดินร่วนนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือธรรมชาติที่ขึ้นเองโดยที่เราไม่ต้องนั่งเฝ้า พอเราช้อนขึ้นไปไม่กี่วัน 3-4 วันเขาก็ขยายพันธุ์ใหม่ได้แล้ว วันนี้เราก็มาชมแค่สวนหลังบ้านกับสระอยู่ข้างๆกันนะคะ เห็นไหม บรรยากาศ มีต้นผงชูรสด้วยนะคะ ต้นผงชูรสเราก็จะตัดโยนลงไปให้ปลากินหลังบ้านนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย